ถ่ายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย คนที่เห็นผมกำลังทำพิธีอยู่นี่นะฮะ ไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลยนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่น นี่ฮะ สติกเกอร์ยันนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นสติกเกอร์ยันนะ ใครเคยเล่นมั้งฮะ ถ้าใครเคยเล่นก็อย่าลืมกดไลค์นะ ผมซื้อแค่อันเดียวเพราะว่าผมมีเงินเท่านี้นะฮะ จะเล่นยังไงวะ กรรไกรก็ไม่มีจะได้ตัดแบ่ง งั้นผมอันเดียวเลย เอาทั้งอันเลย ทั้งนี่หน้าอกเลย เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จแล้วนะฮะ นี่ผมก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยเลยนะฮะ ใครอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะฮะ แต่หลังจากนี้อาจจะไม่เห็นหน้าผม เพราะว่ากล้องผมก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่ แล้วไม่มีตากล้องเลยนะฮะ วันนี้ ดูกันเลยนะฮะ นี่ฮะ เป็นไงฮะ ฮะ เป็นไงครับ รอยสัก ดีไหมครับ บางทีตอนนี้เขาอาจจะหาว่าผมลามกก็ได้ แต่ผมไม่มีอะไรทำแล้วนะฮะ ก็เลยต้องทำคลิปแบบนี้นะฮะ หรือถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรอีก คอมเมนต์ได้นะฮะ ผมจะได้ทำนะฮะ โอเคครับ ไม่ว่ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วยนะฮะ ไม่ว่ายังไง ก็ไปเลยนะครับ